สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะจาก
seyashop.com ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็กล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทาง seyashop.com เนี่ยส่งอะไรมาให้ฟิล์มกับฟิลได้แกะกัน
พร้อมแกะกันเถอะ
ใช่ เราเนี่ยไม่ได้แกะพัสดุมาสักพักแล้วนะ
ใช่ไม่ได้แกะนานแล้ว
วันนี้เรามา comeback นะคะ อันนี้คือใส่แว่นอยู่ใช่ไหม
เอียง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 
อันนี้คือใส่แว่นอยู่ใช่ไหม เอียงมาก
เดี๋ยวให้คนดูดูก่อนว่ามันคืออะไร
ใช่ ไหนเอ่ย
เป็น ถุง
bubble
อุ้ย โอ้โห
อุ้ย
น้อง
นี่คืออะไร อุ้ยทุกคนน้องเหมือนสัตว์เลี้ยงเลย
อุ้ย
น้องเหมือนไดโนเสาร์
ทำไมน้องคอยาว
นี่นะคะทุกคนเราได้มาเป็นอะไรเนี่ย
เรียบร้อย ก็จะเป็น Gotta Go Turtle
นี่นะคะน่ารักมากเป็น Little Life Pet นะคะแบบนี้ อุ้ยทางเซย่าส่งมาให้เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเต่าเนาะ
ใช่
ที่แบบว่าเป็นสีม่วงๆตาฟ้าๆตรงหัวเขาก็คือมีลายน่ารักมากเลย
แล้วคือเต่ามีขนด้วย
พี่เพิ่งรู้
ขนตรงคอ
เอาเพิ่มความน่ารักให้กับของเล่นของเราไง
เหมือนน้องจะมาโทนสีม่วงๆนะคะทุกคน
ใช่สวยมากส่วนตัวแพ็กเกจนะคะ หรือว่าตัวกล่องเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยสีสันน่ารักมาก ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นของเขานะคะ ก็คือเขาจะมีทรายให้แล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าน้ำก็คืออารมณ์แบบว่าเป็นได้ทั้งอาหารแล้วก็เป็นได้ทั้งอึนะคะ
ใช่ ใช่คือน้องกินเข้าไปแล้วน้องก็อึออกมานั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาน่าจะร้องเพลงได้นะคะ ดูจากตรงนี้
คือน้องน่ารักมากเลยแบบดูอุ้ยดูอุ้ย
อ๋อสามารถปิดให้เขาอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ตอนให้น้องกินอาหาร ใช
โอ่เค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ แล้วก็มาดูอ c เซสซอรี่ต่างๆของเขานะคะ ที่เห็นหลักๆก็จะเป็นตัวชักโครก
ถูกต้องน้องนั่งมาเลยนะ
ใช่ ยืนเดี๋ยวเมื่อยไง นั่งมาเลยละกัน นี่เดี๋ยวเรามาแกะกัน
โอ้โหน้องแบบตาหวานมาก
ใช่
แบบแบ๊วแบ๊วเลย
อ่ะพี่เอาถือ แต่ว่าเนื้อเขาตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนซิลิโคนเป็นยางๆ
ได้ แกะออกมาแล้วน้องฟิวเจอทรายค่ะทุกคนอันนี้คืออาหารน้องนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นชักโครก
นี่แล้วก็ตัวใต้ฐานเขาเนี่ยจะมีเป็นอันนี้มาให้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนที่ใส่อาหาร
ใช่เวลาป้อนน้อง
ใช่ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคู่มือหลักๆกันนะคะ ก็คือจะอยู่ในใบนี้
ใช่ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ดูในนี้ได้นะคะทุกคน
ใช่ ฟิล์มว่าขั้นตอนไม่เยอะ
เขาบอกว่า
อย่างแรกก็คือ
ให้เราใส่ถ่าน
ใช่ถ่านจะอยู่ด้านหลังตรงกระดองเขานะคะ ใส่ถ่าน3ก้อน ใส่ถ่านเสร็จก็คือเริ่มเล่นได้เลยนะคะ เขาก็จะมีสวิตช์ตรง ใต้ฐานเขาปะ
ใช่แล้วตรงนี้นะคะทุกคน
ใช่หลังจากใส่ถ่านก็คือเล่นกับเขาได้เลยนะคะ กดสวิตช์ให้เขาร้องเพลง แล้วก็มีการป้อนอาหาร แล้วก็จะมีช่วงที่เขาแบบว่าอยากเข้าห้องน้ำนะคะ
นี่
แล้วก็ตัวทรายที่แบบว่าเขาอึลงมาเราสามารถกรองใช้เนี่ยกรองทุกคนเอาน้ำออกแล้วก็จะเหลือแต่ทรายแล้วก็มาป้อนให้เขาใหม่ได้
ใช่แล้วทรายเนี่ยคือมันกันน้ำ
ใช่อารมณ์แบบว่าเล่นแบบรีไซเคิลนะคะแต่ว่าเห็นอันนี้ด้วยไม่แน่ใจว่าพูดตามเราได้หรือเปล่าถ้ากดตรงปุ่มที่เป็นรูปดาวด้านตัวเขานะคะ
ใช่
ตรงด้านข้าง
เดี๋ยวต้องลองดูน้องจะพูดภาษาไทยได้หรือเปล่าน้องมาจากต่างประเทศเลยนะน้องเป็นเด็กต่างชาติ
เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอใส่ถ่านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมากดสวิตช์เปิดให้เขากันนะคะ ก็จะมี on กับ try me เนาะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น off ก็คือปิด เดี๋ยวเรามากดเปิดก่อนละกัน
โอ้โห
เฮ้ย เขาจะสั่นแบบนี้เลยเหรอ แล้วถ้าเป็น try me อะ
น้องพูดตาม
ฟิล น้องพูดไทยได้
น้องพูดไทยได้ทำไมเก่งจังอ่ะ
เออเราดูตื่นเต้นเดี๋ยวลองเป็น Try Me แป๊บ Try Me คืออะไรอ่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นโหมดอัตโนมือหรือเปล่า Try Me
อัตโนมือ
ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเป็น on เมื่อกี้ก็คือเขาก็เล่นปกติเหมือนที่แบบว่าถ้าเราพูดไปเขาก็พูดตามอะไรเงี้ย
พูดตามเราเลย
งั้นเดี๋ยวเราเปิด Try Me ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองป้อนอาหารกัน
อ่ะได้ค่ะ
แล้วก็ตรงชักโครกเขาเนี่ยก็คือใส่น้ำไว้ด้านล่างนะคะพอ
ใช่ก็คือจะมีขีดอยู่ให้เราใส่ตรง่ไม่เกินขีดตรงนี้นะคะทุกคนเห็นขีดไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ใช ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลองเล่นโหมดที่เป็นแบบว่า on ละกันฟิวต้องใส่น้ำข้างล่างก่อนไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมีปุ่มตรงนี้ด้วยทุกคนที่ฟิล์มบอกว่าเป็นดาว
อืม
น้องบองเวอร์ชั่นต่างชาติ
อืม <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนใส่น้ำ
ไปขอปิดก่อนทุกคน ก็คืออันเนี้ยเหมือนน่าจะบันทึกเสียงที่เริ่มต้นที่เราแบบว่าอัดไว้อันแรก
น้อง
แล้วพอกดเขาก็จะพูดต่อแน่เลยอ่ะฟิลลองพูดนะ
สวัสดีเราคือเต่า
แป๊บนึงนะ
สวัสดีเราคือเต่าหายไปเลย เหมือนอยู่ๆก็อัดเอาเลย
น่าจะเป็นอันล่าสุดแน่เลย เอาใหม่
สวัสดีเราคือเต่า พี่พิมเล่นอะไรมาให้น้องกินอาหารเถอะ
แป๊บนะทุกคน เราขอศึกษาก่อน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเล่นน้องเต่าตัวนี้กันนะคะ ก็คือปุ่มสวิตช์ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
on กับ try me ใช่ไหมตรงกลางก็จะเป็นปุ่มปิด ก็เดี๋ยวฟิล์มขอแบบว่าลองเป็น try me ก่อนละกัน ก็คือเลื่อนมาฝั่งนี้ปุ๊บ แล้วก็เรากดรูปดาวเนี่ยเขาก็จะเป็นการพาน้องเนี่ยเข้าห้องน้ำนะคะพอเขาจะร้องเพลงนี้
ก็แต่ก็ ฟังจนติดหูแล้ว อันนี้คือน้องปวดท้อง
ดู ใช่ แล้วก็รูเล็กๆตรงเนี้ยก็คือรูที่แบบว่าน้องจะอึออกมานะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าอยากให้น้องแบบว่าถ่ายปุ๊บเราก็แค่กดปุ่มนี้น้องก็จะร้องแล้วก็นั่งแล้วก็หย่อนตูดลงมานะคะ แต่ถ้าเป็น on เนี่ยก็คือจะเป็นโหมดเล่นทั่วไปอ่ะฟิลพูด
ใช่น้องก็จะพูดกับเรา
เนี่ยเราบอกว่าน้องเป็นเด็กต่างชาติน้องพูดไทยได้นะคะ
จะเป็นคนไทยใช่ไหม
น้องพูดไทยได้นะคะเธอเป็นคนไทยใช่ไหม
สวัสดีเราคือเต่าต่างชาติ
สวัสดีเราคือเต่าต่างชาติ
แล้วคอน้องจะดุกดิกแบบเนี้ยทุกคน เต่าคอยาว
น้องมีลูกคอไง
เออ
เต่าคอยาวน้องมีคอย
พูดได้ยาวด้วย
โอ้โหเก่งนะเนี่ย สวัสดี
สวัสดี
เนี่ยมันจะมีอยู่
นี่ไงถ้าสมมติเราพูดคำล่าสุดใช่ไหมแล้วเรากดตรงดาวเนี่ยน้องก็จะพูดคำซ้ำมา
ใช่ไหมเรากดตรงดาวเนี่ยน้องก็พูดคำซ้ำมา
ใช่ก็เหมือนถ้าเรากดปุ่มดาวใช่ไหมน้องจะพูดคำล่าสุดที่เราพูดกับน้องไป
อ่ะฮะ
สวัสดีเราคือน้องเต่าสีม่วง
ดีเราคือน้องเต่าสีม่วง
นี่แหละค่ะทุกคนอันนี้ก็จะแบบตอนน้องพูดเนาะเดี๋ยวเรามาป้อนอาหารน้องกันดีกว่า
ได้เดี๋ยวเรากดปิดไปก่อน คอน้องสั่นตลอดเวลา
มาค่ะเดี๋ยวเราปิดก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเทอาหารน้องนะคะลงในนี้แล้วเราก็ป้อนลงไปนี่นะคะทุกคน
อือหือ
มา เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า
นี่น้องสามารถเปิดปิดหัวแบบนี้ได้นะคะ
ใช่ตอนเราให้อาหารเนี่ยก็ให้เป็นอย่างนี้เปิดปากค่ะแล้วก็ ให้น้องเข้าไป
นี่ก็คือเราอะเติมน้ำในตัวชักโครกเขาไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเราอะได้มาเป็นผงสีชมพูแบบนี้นะคะเวลาน้องอึอะไรเงี้ยน่าจะเห็นชัดอยู่นะ
ค่ะ น่าจะเห็นชัด
เอาก็น้ำมันใสไงอันนี้สีชมพู
อันนี้เราเทได้เลยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวมันรั่วเพราะอันนี้เขาปิดมาให้แล้วนี่ก็จะเป็นอาหารน้องนะคะทุกคนจะเป็นสีชมพูแบบนี้
อ่า ใช่ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้น่ะเขาจะเป็นเหมือนรูให้เราแบบว่าป้อนเขาเห็นไหมรูตรงกลางตรงนี้ อ่ะ
มาค่ะพร้อมกินอาหารหรือยังจ๊ะ
ไหนเป็นไง
นี่อันนี้คืออาหารอยู่ในปากน้องแล้วนะคะนิดหนึ่ง
ใช่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะคะแต่ว่าฟิลต้องหย่อนให้มันลึกๆเข้าไปในแบบว่าช่องปากเขาเลย
ไม่ไหลเข้าไปอ่ะกินสิน้อง
ต้องรอนิดนึง
อย่าอย่าอย่า อย่าอยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆ
เพราะว่าเซ็นเซอร์คือเราเปิดคอเขาอยู่เขาจะไม่พูดตามเรา
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆเป็นไหมอ่ะ
กินไงเด็กกำลัง
เดี๋ยวมาถกเดี๋ยวมาถก เฮ้ยทำไมอยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราแบบว่ากดปิดเขาก่อนนะ
อ่ะกดปิดกดปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องออกมาแล้ว
เนาะ
น้องออกมาแล้ว
ไหนบอกว่าต้องกดก่อนไงไม่ต้องถึงจะ
นี่น้องอื้ออัตโนมัติอุ้ยมันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยอ่ะ
แต่ว่าเรายังใส่ได้อีกใช่ไหมล่ะ
ใช่ใส่ได้อีก
น้อง
น้องนิ่งๆก่อน อันนี้คือกำลังถ่ายก่อนถ่ายอยู่
ยังไม่ถ่ายอันนี้คือกลืน อันเนี้ยคือร้องเพลงแล้วกำลังจะอื้อ
นี่ไง ถ่ายแล้ว โอ้โอ้
อุ้ย
ยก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 
ตอนนี้นะคะคือน้องอ่ะอื้อออกมาแล้วนิดนึงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองกดปุ่มกัน
โอ้ นี่ไงออกมาแล้วหนึ่งตุ๋ม
ก้อนนี้ใช่ไหม
แล้วหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดคอเขาก่อน
มาพร้อมไหม
อ่ะอาหารน้องเริ่มหมดแล้วป้อนได้
อยู่นิ่งๆเถอะนั่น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  กินเข้าไปไหม กินเข้าไปก่อนกินเข้าไป อ่ะปิดชึบชึบ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ออกไหม กำลังลิ้มรสอยู่ โอ้โห นี่ไง ไหนดูซิดูซิ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เสียงแบบลุ้นทุกวินาที ข้างจะเบ่ง
อุ้ย ได้ยินเสียงไหมตุบตุบ โอ้โหน้องบอกฟินมาก โอ้โหใช่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยทรงสวยเลยอ่ะ
อุ้ย
<laughs> ออกมาแล้วนะคะตึมหนึ่ง
ใช่เนี่ยทุกคนเวลาเขาออกมาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือก้อนล่าสุด
ทุกคนเวลาเขาออกมาเขาจะเป็นแบบนี้
ดูตื่นเต้นนะคะเนี่ย
จะกินอีกไหม
มาต่อมาต่อจะได้เห็นเป็นก้อนๆอีกนะคะเวลาเขาแบบว่าอื้อออกมา
ยังเหลืออีกนิดนึงกินให้หมดนะ
เนี่ยค่อยๆกลืน
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
นี่
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย พอกันพอกันปิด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 
ชุบเดี๋ยวรอดูก้อนต่อไปนะคะเขาจะแบบว่าใช้เวลานิดนึงก็จะคือแบบว่าจะร้องเพลงแล้วก็ค่อยๆเบ่ง
นี่ไง โอ้โหปวดอีกแล้ว
ทำไมพี่ปวดตามเหรอ
<laughs> ลุ้นไง ตึมตึมอุ้ยนี่ไงเสียงเริ่มมาแล้วเริ่มตึมแล้ว
นี่ไงก้อนที่สองออกมาแล้ว
มาอีกหนึ่ง
แล้วก็เวลาจะเอาทรายเดิมเนี่ยกลับมาใช้เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะทำให้ดูนะคะ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะหยิบตรงนี้ออกให้ดู
ใช่ก็คือทรายเนี่ยเขาจะกันน้ำ
ใช่จริงๆมันต้องมีที่รองนะคะคือเหมือนว่าเทใส่อันนี้ปุ๊บน้ำก็จะไหลออกข้างล่างอะไรแบบนี้นะ
ใช่แล้วทรายเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเราก็สามารถให้น้องกินใหม่ได้
ใช่ ใช่แล้วนี่ก็คือถ้าเขาบอกว่าตกลงไปเขาก็จะเป็นก้อนแต่พอเอาขึ้นมาก็จะละลายนะคะแต่พออยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นปะเขาจะเป็นก้อนๆเนี่ยแต่พอเอาขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะลอยอยู่เหนือน้ำนะคะ
ใช่ก็จะเป็นทราย ค่ะ
เป็นอะไรที่ดีมากทุกคนแบบว่ารีไซเคิลเนี่ยเอาขึ้นมาเลย
อุ้ย เป็นไง texture เป็นไงบ้าง texture เป็นไง
เป็นเหมือนทรายทุกคนเนี่ยเอาขึ้นมาเขาก็จะแบบลอยขึ้นมาเห็นปะก็จะไม่เกาะตัวกันแล้วนะคะนี่ก็คือแบบว่าเวลาเล่นก็คือไม่ได้เลอะอะไรเยอะนะ
ใช่ไปทรายกันน้ำเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
นั่นไงเห็นไหม
โอ้แล้วพอจับขึ้นมาใช่ไหมน้องก็จะกลายเป็นผุยผงทุกคนเดี๋ยวขอหน่อยนะ
ใช่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาขึ้นมาไม่ได้ก็คือเขามีที่กองให้ก็คือไอตัวถ้วยนี้นั่นแหละ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราขอกองก่อนมา
มาอย่างน้องฟิวจับ
ฟิวถือ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอจริงไหมเนี่ย
นี่ไงน้ำเขาออกมาเห็นไหม
ใช่แล้วผมก็ยังอยู่ที่เดิมนี่มันจะกลายเป็นผงๆแบบนี้
เห็นไหมทุกคนเขาไม่ได้ผสมกับน้ำนะคะก็ยังเป็นผงปกตินะ
ใช่แล้วคือข้างในเนี่ยที่เรากรองเสร็จใช่ไหมมันจะเป็นผงๆเหมือนกัน
ใช่น้ำก็คือจะออกมาจากด้านล่างนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลย
มาแล้วเราเนี่ยก็ให้น้องกินอาหารใหม่ได้
ใช่แล้ว
กินได้เรื่อยๆเลย
นี่แค่นี้เอง
นี่เป็นแบบนี้เป็นผงๆเลย
ส่วนที่เหลือเราก็เอาน้ำมาใช้ใหม่ได้
ถูกต้อง
ชุบ
เรียบร้อยแค่นี้เองง่าย่
ใช อารมณ์แบบว่า recycle นะคะ reuse แต่นี้ก็คือวางไว้
ๆน้องอิ่มหรือยัง
<laughs> น้องไม่พูดแล้ว
น้องนิ่งน้องนิ่ง
น้องแบบมันเต็มคอไปหมดเลยครับก็คือนอกจากที่น้องเขาเนี่ยจะป้อนอาหารแล้วก็อื้อออกมาได้นะคะแล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือน้องอาจจะพูดตามเรา
ใช่พูดตามสิน้อง
ขอเวลาแป๊บ <laughs> เหมือนแบบถ้ามีแบบว่าผงๆหรือเศษอาหารค้างอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบพยายามแบบว่าเอาลงมานะคะ
เศษอาหารค้างอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
ให้หมดก่อน
ใช
พยายามแบบว่า
อันนี้คือหมดแล้วน้องก็จะพูดตาม
่ อือหือ
ใช่ไหมน้อง
ใช่ไหมน้อง
อืมใช่
ใช่ไหมน้อง
เอออันนี้ก็คือจะพูดซ้ำเรานะคะถ้ากดปุ่มดาวก็คือจะพูดประโยคล่าสุดเนาะ
นะคะถ้ากดนะคะถ้ากด
น้องพูดอะไรพูดให้รู้เรื่องหน่อยน้อง อ้าวนิ่งเลย
ไม่พูดแล้ว
น้องว่าเฮ้ยอย่าว่าหนู
นิ่งเลยไม่พูดแล้วน้องว่าอุ้ยอย่าว่าหนู
เหมือนรอเว้นช่วงจังหวะแล้วเขาก็จะพูดตามนะคะ แล้ววันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ได้มารีวิวของเล่นใหม่นะคะนั่นก็คือจะเป็นน้องเต่าแบบนี้ที่สามารถอึได้นะคะและสามารถพูดเล่นกับเราได้ค่ะนี่เลยนะคะแล้วก็อาจจะมีเสียงดนตรีด้วยในบางช่วงนะคะสั้นๆนิดนึงน่ารักดี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะทุกคนนี่เลยนะคะก็คือน่ารักมาก
ใช่ถ้าใครสนใจก็คือสามารถสั่งซื้อได้ที่ seyashop.com นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากให้พวกเรารีวิวอะไรอีกก็อย่าลืมเมนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย